ซึ่งมีความยินดีนะครับ และก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสนะครับ มาร่วมในความเป็นสิริมงคลนะครับ จะได้เห็นว่ามีพี่น้องประชาชนลำปางเรานะครับ ตั้งใจ
ปีม้าทอง 2569 นะครับ หรือ Nakhon Lampang Chinese New Year, Year of the Golden
รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ท่านประธานในพิธี ท่านปุณณสิน
ยิ่งว่าทุกๆ ท่านที่ได้รับความสุขและความประทับใจจากการต้อนรับที่อบอุ่น และได้สัมผัสถึงมนต์เสน่ห์ของ
เราจะเห็นความน่ารักของน้องๆ สิงโตหลากหลายสี น่ารักมากๆ เลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็บอกว่าทุกช่วงเทศกาล